สวัสดีครับ พบกับรายการอะไรนะครับ Skyter GamerTV วันนี้ก็มา FT Face กับ Skitzer TV ก็ช่องเก่าผมชื่อ The Game on Channel นะ ทุกคนคงจำได้ นี่อันนี้คือผมเปิดเซิร์ฟ ผมกะว่าจะโปรโมทเซิร์ฟหน่อย ใครสนก็ดู ใครที่อยากเล่นก็ 1.7.10 นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง IP เอ้ย เดี๋ยวผมจะเอา IP ไว้ใต้ลิงก์นะครับ อย่าลืมโหลด 1.7.10 ด้วยนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟที่ผมสร้างกัน2คน เซิร์ฟเต็ม 12 คน ใครเข้าอีก1คนทุกจะได้ OP ฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมมารีบเล่นกันด้วยล่ะ ไม่งั้นโอกาสไปแน่นะครับ โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ OP คนสุดท้าย โอกาสสุดท้าย นี่ผมก็ไม่มีอะไรทำ สร้าง Attack on Titan กัน ไม่มีอะไรทำสร้าง Attack on Titan กัน โวยดิตเซิร์ฟนี้ใช้ติดนะครับโวยดิตเซิร์ฟนี้ใช้ติด ฮะ ทะลุ ผมเป็นไททันนะครับตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยวออกจากป่าก่อน อาร์ตบอกออกไปได้โว้ย เดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรเนี่ยฮะที่อาร์ตสร้างเนี่ยมันคืออะไรเหรอ มันคืออะไร เป็นอะไรเนี่ยไม่ดี จัดไปน้อง เจออะไรเหรอ เปล่าไม่โดนกินออกได้ <laughs> นี่นะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟชื่ออะไรนะ MC อะไรนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน อ่ะ นี่รูปภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะ เซิร์ฟชื่อ MCRK Gamer Skisser เข้าได้เลยนะครับ แจก เอาก็ออกให้คนดูไงว่าเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย นะผมเอา IP ให้ดูก่อนนะครับ IP นี่ครับ IP ตามนี้เลยครับ มองเห็นกันใช่ไหมครับ นี่ โอเค ครับกล่าวลาตอนจบคลิปหน่อยครับ ไม่ฝากให้ทุกคนมาเล่นเซิร์ฟนี้หน่อยเหรอ แจกของด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ อันนี้เซิร์ฟอาจน่าจะถาวรใช่ไหมครับ เพราะว่าเล่นนานแล้วเนี่ย เล่นไป5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เล่นสร้างเซิร์ฟ เมื่อกี้คนจะเข้ามามันก็เนี้ย มันก็เลิกเล่น แล้วอะไรอ่ะ จบคลิปแล้วนะ งั้นจบคลิปก่อนนะครับ ผมมีเพลงหนึ่งมาฝากนะครับ เพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนจบคลิป ตื้อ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  ก็เพลงสุดท้ายจบไปแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับ